แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of duty mobile แล้วก็ผม F DROF คนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมกลับมาในโหมด MP อีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าผมได้บอกกับคนดูไปแล้วตอนไลฟ์สดนะครับว่า <laughs> ถ้าผมขึ้น Legend BR เมื่อไหร่ผมจะรีบชิ่งมา MP ให้เร็วที่สุดนะ <laughs> นะครับผมวันนี้ก็เลยจะมาจัดเป็น MP เหมือนเดิมนะครับปืนที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับก็คือปืนที่มันเป็นที่ยอดฮิตที่สุดของตระกูล LMG เลยนะครับผมเป็นปืนที่ผมพูดได้เลยว่า เป็นตัวยอดฮิตที่สุดและเป็นอันดับหนึ่งณวินาทีนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Holger นั่นเองนะครับผมหรือว่า Holger 26เนาะก็ผมว่ามันดีกว่า Chopper มากๆเลยนะครับณตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นไงกับ rank Legend นะครับผม top พันตึงๆโหบอกได้เลยว่ามันแน่นอนนะ top 100ไม่ไหวเอา top พันไว้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ไปเลยเพื่อนเราโยนไปแล้วโอเคเดี๋ยวใจเย็นๆนะฮะใจเย็นนะครับมีคนหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแดนี่ไงล่ะฮะวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเจอไปดิยังไงสองตัวยืนซ้อนอย่างนี้ก็เรียบร้อย ยืนซ้อนอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิจ้าไปไหนคะอุ้ยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห โอเคมาใหม่เราเริ่มต้นเปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วโอเค ไปไหนคะเมื่อกี้ยิงใครหรือเมื่อกี้ยิงใครโอเคผมดูก่อนครับศัตรูเกิดไหนน่าจะเกิดซ้ายนะ โอเคมาหรือเปล่าขอพี่ชิมหน้าหน่อยนะน้องนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย โอ้ไม่ตายครับผมหมูโดนCPR4 ปาดไปตอนนี้ CPR4 นี่คือตึงจัดๆเลยอะมาไหมเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเข้าหัวชัวร์ 100% ตายเร็วขนาดนี้กู <laughs> ไม่เป็นไรโอ้โห มาสิจ้ามาสิจ้าอยู่ไหนจ้าเอ้ยนี่ไงขวามือเรียบร้อยไปดิเรียบร้อยไปนะเรียบร้อยไม่เห็นพี่หรอพี่ยืนอยู่ตรงนี้เข้าใจไหมน้อง มันขึ้น scope ช้าไปหน่อยคือผมไม่เล่นแนวแคมป์นะครับผมเล่นบุกนะครับต่อให้มันขึ้น scope ช้าผมก็จะบุกนะครับผมไม่ชอบแคมป์นะครับเนาะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะยังไงโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหยิงไม่โดน ช็อตสุดท้ายยิงไม่โดนไม่งั้นมันตายนะนั่นน่ะ เฮ้ยเอ้ยอ๋อเพื่อนโทษที ตอนนี้ผมดูก่อนใจเย็นๆนะฮะกำลังงงๆกลัวแบบศัตรูมันเกิดบ้านเราไงเข้าใจไหมคะ มาสิมาสิอะไรนอนไอ้นี่นอนเก่งจังวะฮะนอนเก่งจังง่วงเหรอเจอของไปเจอเจ้าตัว Holger 26ลายการ์ตูนน่ารักของเราไปมาอีกไหมมาเอา ไม่ตายเว้ยไม่รู้ตัวเหรอมีคนยิงอ่ะฮะไม่รู้ตัวหรือไง ข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหชาแม่งเกิดข้างหลังอีกแล้ว โอ้โห กำลังแบบยึดมันไปไหนจ้านี่แหละขอพี่เก็บไปสักทีหนึ่งก่อนนะเอ้ยข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า เดี๋ยวนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวพี่มาแล้วจ้าฮัลโหล ฮัลโหลนี่โอ้โหยืนเรียงกันอย่างนี้พี่ก็ขอปาดทั้งสองตัวโอ้โหได้ไปตัวเดียวเองอะไรวะยิงตั้งเยอะ โอเคโอเคต้องใจเย็นต้องใจเย็นก่อนโอ้โหหายใจไม่ทันเลยทีเดียวเปลี่ยนแม็กก่อนแป๊บนึงนะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าตรงนี้ อ่าฮะเดี๋ยวนะผมใจเย็นก่อนนะครับตอนนี้จุดมันเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วผมไม่รู้ว่าศัตรูมันเกิดฝั่งไหนด้วยโอเคศัตรูเกิดฝั่งนี้นะครับ ฮัลโหล มีคนอยู่ไหมเฮ้ยตรงนี้ปล่อยเพื่อนยิงไปเลยมันโดนรถช็อกมันโดนรถช็อกเราของหลังก่อนแล้วกันอยู่ไหนวะตัวเนี้ยมันยิงไม่ให้รู้หรอยิงไม่ให้รู้หรอต้องใส่ FMJ แต่เราไม่ได้ใส่ FMJ มาเราใส่ Disable มาจะเอามีดมาฟันพี่เหรอจ้าน้องตายไปดีโอ้โหเปิดไปเลยครับ UAV แล้วก็เอาจรวดกระดาษขึ้นมาปิ้ว นะฮะ บอกได้เลยเข้ามา มีไหมขอยิงกาดก่อนเฮ้ยอะไรอะแดงๆ โอ้โห โอเคครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเข้าใจปะโอ้โหเรียบร้อย damage อย่างแรงอะครับเอ้ยมาไงเนี่ยฮัลโหลนี่ไงป่าทูกูทำได้ไงวะเนี่ย <laughs> ปาดสองอะเฮ้ยเดี๋ยว จุดย้ายมาอยู่ขวามือแล้วนะครับจุดย้ายมาอยู่ขวามือพี่เขาขึ้นรถไปแล้ว อยู่ไหนจ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ยแวบไปแวบมางงอะ โดนอะไรอ่ะอ๋อผมโดนแมงวีกัดตูดแม่งเอ้ยเดี๋ยวลูกซองมายังไงฮะ มายังไงฮะลูกซองขา เดี๋ยวนะ ต้องใจเย็นก่อนมาที่ฝั่งนู้นมาดิมาดิต่อให้ยืนหลังรถด้วยต่อให้ยืนหลังรถด้วยมาไหม โอ้โหมาอย่าซ่ากับพี่อย่าซ่ากับพี่เดี๋ยวโอ้โห ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังเต็มไปหมดแต่ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เราคะแนนนำอยู่นะหวังว่าจะชนะนะครับผมฝากเพื่อนยึดจุดด้วยแบบว่าสุดยอดเลยเพื่อนๆเข้าใจไหมอย่าแตะต้องพี่เข้าใจไหมน้อง อย่าเอ้ยเรียบร้อยเพื่อนสุดยอดไปเลย โอเคโหลาย การ์ตูนน่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลยฮะผมบอกเลยผมชอบปืนนี้จัดอะแม่งลายน่ารักจัดโอ้ยเดี๋ยว อุ้ยโดนไฟเผาด้วยนะฮะ แต่ผมพยายามที่จะเข้าไปในจุดไปแล้วนะฮะแต่ก็นั่นแหละทำไปก็เท่านั้นแหละ <laughs> เพราะผมไม่ได้ตั้งใจจะเข้าจุดจริงๆหรอกนะฮะ โอเคเป็นเด็กนิสัยไม่ดีไปวัดโอ้ยอะไรอะอะไรอะยิงใครโห ยิงใครโยโย่ มาดิโอ้ไอตัวนี้แก้วโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย นะฮะ ปืนเขานี่มันสุดยอดจริงๆน่าจะเป็นไอเจ้าตัวอะไรนะ PP ไบสันเอ้ยไม่ใช่ PPSH นะน่าจะใช่นะผมจำไม่ได้เหมือนกันนั้นน่ะโอเคครับตอนนี้จุด เพื่อเราเฝ้าแล้วเราขอแคมป์มั่งแล้วกันทั้งเกมไม่ได้แคมป์เลยในลองขอแคมป์สักหน่อยแล้วกันโหแต่ว่าเหมือนทีมตรงข้ามจะงอมนะครับเพราะว่ามีทั้งฮอมีทั้งสวอมฝั่งเรา โอ้ทีมตรงข้ามไม่ได้ขยับเลยครับผมโอ้โห มาไหม ผมรอเลยมันเกิดฝั่งนี้แน่ๆครับผม มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลมาหรือเปล่าฝั่งไหนข้างใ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 นตรังนี่แหละครับผมเจอไป มาหรือเปล่าเมื่อกี้จะยิงใครจะยิงใครไม่ต้องเล็งพี่เห็นอยู่ไอ้น้องโอเคฝั่งเรายึดยาวๆครับผมฝั่งเรายึดยาวๆน่าจะชนะง่ายๆข้างบนเห็นหัวนะครับ นี่มันผมไม่ได้ใส่เจ้าตัว red dot มาอ๋ออันนี้ เป็นกระสุนอยู่ไอ้บ้าเอ้ย ผมไม่ได้ใส่ตัว red dot มาครับยิงไกลๆมากๆอาจจะยากนะเพราะว่าผมอย่างที่บอกไปครับผมเน้นวิ่งยิงเนาะ นะโอ้โหนี่แม่งโอ้ขโมยปืนผมเลยเหรอ <laughs> ปืนนายก็มีมาปืนเราทำไม ปืนเราไม่ได้ดีอะไรเลยเอ้ยเอาต่อยไม่โดนเดี๋ยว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 กูงง <laughs> ต่างคนต่างงงนะต่างคนต่างงงนะนี้ไม่ผิดนะ ไปไหนไปไหนโอ้เอาเพื่อนโอเค โอเค ใครที่จะแต่งตามผมนะก็เน้นไปทางวิ่งยิงเอานะครับอย่าไป ยิงทางไกลๆเลยนะเพราะว่าเอ้ยอ้าวแม่งเอ้ยมีแมลงหวี่แกเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เจ้าตัว red dot นะครับเนาะผมเน้นแบบว่าขึ้น scope ไวแล้วก็ วิ่งยิงกันมันๆจุกๆนะแต่ก็ถามว่าขึ้น scope ไวไหมก็เป็นสไตล์ SMG ครับไม่ได้ไวเท่ากับเอ้ย LMG พูดผิดเป็นสไตล์ LMG นะครับมันไม่มีทางขึ้นเร็วเท่ากับ SMG อยู่แล้วก็ลองเล่นแบบว่ารักษาเนื้อรักษาตัวแล้วกันเข้าใจไหมนี่โดนมาต่อยไปสัก2ที2ตัว แล้วฟันไม่ทันโอ้ต่อยไม่ทันเขาฟันเราก่อนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เหมือนว่าเพื่อนเราจะหยวนให้ฝั่งตรงข้ามยึดจุดไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเราบุกเลยเนี่ยบุกอย่างเงี้ยบุกอย่างเงี้ยสู้ได้แล้วแต่ข้อเสียมันคือหน้าดีดนะครับมันคือเราไปแต่งขึ้น scope ไวเนาะหน้ามันค่อนข้างดีดนะครับก็ลองไปใส่ perk เขียวก็ได้นะครับใส่ แม่งเอ้ยแม่งไอ้นี่พอดีเลย ulti ลองใส่เป็น perk เขียวกันดีดก็ได้ครับมันก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นแต่อันนี้ผมใส่เป็น ผมเล่นเน้น SMG ไงนะครับก็คือเปลี่ยนกระสุนขนาดวิ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยแบบไม่ได้แต่งแบบนั้นมาเนาะ ก็ลองปรับแต่งกันดูได้ครับให้มันเล่นง่ายขึ้นแล้วแต่คนเลยนะครับผม แต่ตอนนี้น่าจะใกล้จบแล้วนะครับเพราะว่าเราอีกแค่2แต้มเราก็ชนะแล้วผมเข้าไปยึดก่อนแล้วก็ต่อยไปหนึ่งที <laughs> ต่อยไปหนึ่งทีโอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โห นิ่มบางตาก็เล่นง่ายครับบางตาก็เล่นยากครับ rank Legend นะตอนนี้มันแบบโอ้โหบอกได้เลยว่าแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับบางตาเล่นง่ายง่ายบางตาเล่นยากยากนะครับผมก็ ลองไปปรับใช้กันได้นะสำหรับของแต่งเจ้าตัว Holger 26 ในวันนี้นะครับฆ่าไปทั้งหมด36 ตัวตายไป15นะฮะก็ถือว่าตานี้เล่นค่อนข้างง่าย นะครับแต่ว่าถ้าเจอตึงๆนี่ก็คือฆ่าแทบไม่ได้เลยครับ10 ตัวก็ฆ่ายากมากนะบอกเลยว่าแล้วแต่ดวงด้วยนะฮะเจอแบบว่าพวกปีศาจหรือเปล่านะ <laughs> ก็นั่นแหละฮะ Holger 26 ของผมนะก็จะแต่งเป็นแนวนี้ก็คือจะเน้นเป็นขึ้น scope ไวเนาะครับเนาะก็ จะมีเจ้าตัวที่ขึ้น scope ใคร scope ไวพูดผิดจะมี 2 ตัวก็คือลำกล้องปืนนะครับ กับเจ้าตัวพานท้ายปืนที่ไม่ติดพานท้ายเนาะก็ 2 ตัวนี้จะไปช่วย เสริมในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขึ้น scope ไวแล้วก็ปากกระบอกผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ tactical นะครับ แล้วก็ใส่ disable นะครับ เพื่อแบบว่าตึงขาศัตรูไม่ให้มันวิ่งเร็วๆนะครับ แล้วก็ grip หลังเป็นเจ้าตัว เขาเรียก grip แม่นนะครับ ก็คือใส่แล้วแม่นยำขึ้น 11%นะครับผมในการเล็งยิงนะครับเนาะเพราะว่าปืน Holger เนี่ยถ้าไม่ได้ใส่ grip แม่นเนี่ยผมบอกเลยว่ายิงยากมากในทางไกลนะครับนี่ขนาดผมใส่ grip แม่นนะแต่งแบบนี้ยังยิงยากเลยนะครับผมก็ลองเอาไปปรับใช้หรือว่าหลายๆ คนก็คงมีของแต่งในใจตัวเองอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Holger เนี่ย เป็นบอกได้เลยว่าเป็น LMG ที่เป็นอันดับหนึ่งณวินาทีนี้ ผมให้สูงกว่า Chopper นะ เพราะผมลองเล่น Chopper มาแล้วนะครับผมว่าเจ้าตัวนะ Holger 26 ดีกว่านะครับผมประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปให้กับ F d o ด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ไว้เจอกัน1 ทุ่มของทุกวันนะครับใครอยากดูไลฟ์สดหรืออยากมาเล่นกับผมก็ลองเข้ามาได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ F d o ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ